วันนี้พาท่านผู้ชมมาทำกระทงจากใบมะกรูดครับ ซึ่งเป็นวัสดุจากธรรมชาติที่สามารถหาได้ตามบ้านเรือนของเราเองครับ นำกรรไกรมาตัดใบมะกรูดออกจากกิ่ง จากนั้นคัดใบมะกรูดมาเรียงซ้อนๆกัน โดยคัดใบมะกรูดที่มีขนาดใบขนาดเท่ากัน มาเรียงซ้อนกัน แล้วนำกรรไกรมาตัดส่วนปลายของใบมะกรูดออกครับ ตัดตามภาพครับ เราก็จะได้ขนาดของใบมะกรูดที่มีขนาดเท่ากัน เพื่อนำไปทำกลีบดอกของกระทงครับ เราสามารถใช้ใบของมะนาวได้ วันนี้เราใช้ใบของมะกรูดครับ จากนั้นนำใบตองมาวัดขนาดของกระทงครับ ใช้คัตเตอร์ตัดส่วนของใบตองในลักษณะวงกลมครับ ได้ดังภาพครับ จากนั้นวางบนหน้ากระทงครับ ใช้ตะปูเข็มหมุด ยึดใบตองให้เข้ากับตัวกระทงครับ ยึดให้รอบให้แน่นเลยนะครับ เมื่อแน่นแล้วก็นำใบของมะกรูดที่ตัดนะครับ มาเรียงซ้อนนะครับ ให้รอบของตัวกระทงครับ ค่อยๆวางแล้วใช้เข็มหมุดปักยึดใบมะกรูดนะครับ ปักให้ล้อมรอบของตัวกระทงครับ กรณีที่ใบมะกรูดมีการเปื้อนฝุ่น เราสามารถใช้ผ้าเช็ดใบมะกรูดให้มีความสะอาดเงางาม หรือใช้น้ำมันมะกอกมาเช็ดใบมะกรูด จะได้ใบมะกรูดที่มีความมันวาวครับ นี่ครับเราได้ชั้นที่1แล้วนะครับ ต่อไปนำใบมะกรูดมาซ้อนเรียงชั้นที่2ในระหว่างช่องว่างระหว่างของกลีบดอกครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนล้อมรอบตัวกระทงครับ กระทงลักษณะนี้เป็นกระทงที่ทำจากใบไม้ จะมีลักษณะเป็นลักษณะของใบไม้ล้อมรอบตัวกระทงครับ คัดใบที่มีขนาดสม่ำเสมอ เราจะได้กลีบกระทงที่มีขนาดของใบสม่ำเสมอและสวยงามครับ จากนั้นนำดอกพุดมาห่อตัวของใบมะกรูดครับ โดยใช้ด้านหน้าใบให้อยู่ด้านในของตัวของดอก ใช้เข็มหมุดปักนะครับ เราสามารถใช้ดอกไม้ชนิดอื่นได้ครับ นำดอกพุดมาใส่ในตัวของใบมะกรูดแล้วก็ห่อม้วนครับ ใช้เข็มตะปูเข็มหมุดปักยึดครับ แล้วก็ม้วนอีกครับไปเรื่อยๆนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนล้อมรอบตัวกระทงครับ ชั้นแรกเราจะใช้ดอกตูมก่อนนะครับในการห่อ เมื่อชั้นที่ 1 เสร็จแล้วเราจะทำชั้นที่ 2 ทำในลักษณะเดิมครับ แต่ชั้นนี้จะใช้ดอกที่บานครับ ผสมดอกตูม ใส่ในใบของมะกรูดแล้วก็ห่อ แล้วก็นำไปปัก วางเรียงในตัวของกระทงในชั้นที่ 2 ครับ ค่อยๆปักและเรียงครับ เพื่อความสวยงามครับ ชั้นที่2จะเป็นดอกของดอกพุดที่บานครับ ทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนล้อมรอบตัวของกระทงครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ค่อยๆปักลงไปเรื่อยๆนะครับ เช็คระยะห่างของช่องไฟของตัวของกลีบ ก็จะทำให้กระทงมีความสวยงามเพิ่มขึ้นครับ ปักจนเต็มนะครับ จนมองดูแล้วมีความสม่ำเสมอของดอกครับ จากนั้นนำกรรไกรมาเจาะรูตัวกระทงครับ เจาะลงไปเพื่อนำเทียนมาปักลงตัวกระทงครับ เมื่อได้รูขนาดที่มีพอเหมาะแล้วก็นำเทียนมาลงในตัวกระทงครับ ปักลงไปเลย แล้วใช้ธูปปักไปที่ตัวของกระทงครับ จากนั้นนำดอกไม้มาประดับตกแต่งตัวกระทงให้เกิดความสวยงามยิ่งขึ้นครับ วันนี้เราใช้ดอกเฟื่องฟ้าครับ ที่หาได้ตามบ้านของเราเองครับ มาประดับตกแต่งตัวกระทงครับ นำดอกเฟื่องฟ้าสีแดง สีชมพู มาเรียงซ้อนกันในชั้นแรกให้ล้อมรอบตัวกระทงครับ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เราก็ได้ตัวของดอกกระทงที่มีสีขาวและสีชมพูหรือสีแดงครับ เราสามารถตกแต่งตัวกระทงตามความสวยงามของเราได้เลยครับ จากนั้นนำดอกไม้ที่มีสีเหลือง เช่น ดอกดาวกระจาย มาประดับตกแต่งตัวตรงกลางของกระทง เพื่อให้กระทงมีสีสันสวยงามยิ่งขึ้นครับ การปักดอกไม้ลงไปตรงกลาง เราสามารถใช้เข็มหมุดหรือตะปูเข็มหมุด ยึดดอกไม้เพื่อให้ยึดติดกับกระทงยิ่งขึ้น ดอกไม้จะไม่หลุดออกจากกระทงครับ วันนี้เราใช้ดอกดาวกระจายครับ ที่มีตามบ้านเรือนของเราเองครับ ค่อยๆจัดเรียงประดับตกแต่งกระทงให้มีความสวยงามครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะได้กระทงที่ทำมาจากใบมะกรูด และประดับตกแต่งด้วยดอกพุด ดอกเฟื่องฟ้า และดอกดาวกระจาย เป็นไอเดียง่ายๆในการทำกระทงที่ท่านผู้ชมสามารถทำเองที่บ้าน โดยมีต้นทุนต่ำมาก และสามารถนำไปลอยในแม่น้ำคงคา ได้ในวันลอยกระทงครับ